ใช่ ทั้งแสบทั้งแห้งจนต้องแกล้งหลับเลยค่ะ โดยที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณพี่ผู้ชายเนี่ยก็คือไม่ทราบนะคะท่านที่ว่านัดวันที่จะไปหย่าแล้ว ทุกปัญหานะคะนุชมั่นใจค่ะนุชเอาอยู่ค่ะนุชก็คือไม่ยอมให้ใครมาหลอกค่ะ ก็คือทานเองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะนุชค่ะ ทีมงาน Briina Lady Club ค่ะ Briina Lady Club ของเรามีหน้าที่ในการดูแลให้คำปรึกษาค่ะ ทั้งในส่วนของข้อมูลผลิตภัณฑ์ ให้คำแนะนำเรื่องความสัมพันธ์ในคุณผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกค่ะ
ทราบว่าทำมากี่ปีแล้วนะครับ
เราดูแลลูกค้าเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วค่ะ ความหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยเราเจอลูกค้าเคสหลากหลายนะคะและเราก็มีทั้งเคสที่คุณผู้ชายนะคะ
อุ๊ย
หรือว่าวัยลูกค่ะ โทรเข้ามาปรึกษาเราด้วยค่ะ
เอาจริงเนาะเรามีภรรยากันอยู่ที่บ้านเอ๊ะคุณภรรยาเนี่ยเขาอยากปรึกษาอะไรหรือเปล่าเขามีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
ก็มีปัญหาเรื่องของช่องคลอดแห้งนะแห้ง แห้งมาก แห้ง ทั้งแห้งทั้งแสบนะคะ จนเขาบอกว่าหลาย ๆ คืนก็คือต้องแกล้งหลับพอ
แห้งจนต้องแกล้งหลับ
ใช่ ทั้งแสบทั้งแห้งจนต้องแกล้งหลับเลยแล้วหลาย ๆ ครั้งนะคะ ฝืน พอฝืนเสร็จก็กลายเป็นคืนที่ทรมานไปเลย โดยที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณพี่ผู้ชายเนี่ยก็คือไม่ทราบนะคะ แล้วพอถึงวันที่เขาฝืนจากความฝืนจนทนไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาก็ต้องเลือกที่จะปฏิเสธ พอเขาปฏิเสธบ่อยๆ คุณพี่ผู้หญิงก็จะรู้สึกผิด คุณพี่ผู้หญิงก็มีความเข้าใจคุณผู้ชายมากๆเลยค่ะ ก็ถึงขั้นที่ว่านัดวันที่จะไปหย่าแล้ว แต่ว่าจังหวะว่าได้มารู้จักทีมงาน Briina Lady Club ของเราก็มีโทรเข้ามาปรึกษากันนะคะ เราก็ให้คำแนะนำคุณลูกค้าไปนะคะ หลากหลายคำแนะนำเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณลูกค้า feedback มาก็คือว่า พอเราให้คำแนะนำไปอย่างแรกก็คือ อยากให้คุณพี่ผู้หญิงอะค่ะ เปิดใจคุยกับคุณพี่ผู้ชายก่อนว่าสาเหตุของสิ่งที่เราเปลี่ยนไปร่างกายที่เราเปลี่ยนไปความแห้งความแสบความฝืดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็น แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภาวะร่างกายที่เข้าสู่ช่วงฮอร์โมนดิ่งในวัย สี่สิบ บวก ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่มีทางออก ดูแลได้ด้วยการเติมฮอร์โมนทดแทนเข้าไป ไปเล่าให้คุณพี่ผู้ชายฟัง ชายก็ บอกว่าจริงๆเขาก็รู้สึกถึงความแห้งความฝืดมาได้สักระยะหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่า
อ๋อคุณผู้ชายก็รู้สึกเหรอครับ
ก็ ใช่ค่ะ ก็คือรู้สึกแต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะบอกคุณพี่ผู้หญิงในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านั้นก็คือต่างฝ่ายต่างไม่มีความสุขเลย พอได้รู้ต้นตอของปัญหาที่แท้จริงค่ะ ต่างฝ่ายต่างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งคุณพี่ผู้หญิงอะค่ะ ก็ feedback เราเข้ามาว่า ก่อนที่ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์จะเห็นผลด้วยซ้ำแต่ความสัมพันธ์พี่อะค่ะ มันกลับมามีความสุข แล้วก็ไม่ใช่แค่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะ แต่มันเป็นความสุขที่มากกว่าเดิมด้วยซ้ำทางออกนะคะ ในภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในคุณผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกที่เล่ามานะคะ สามารถดูแลได้ค่ะ ด้วยการเติมฮอร์โมนเข้าไปนะคะ แต่ในทั่วไปแล้วนะคะ ฮอร์โมนทดแทนที่เติมเข้าไปเนี่ยจะมี สอง ประเภท ประเภทแรกคือเป็นฮอร์โมนประเภทเคมีสกัดนะคะ แต่ในส่วนของ Briina เรานะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เรียกง่ายๆว่าเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ ในทางภาษาศัพท์ก็จะเรียกว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ตัวนี้มีความปลอดภัยค่ะ สามารถทานได้ต่อเนื่องค่ะ ทุกปัญหานะคะ นุชมั่นใจค่ะ นุชเอาอยู่ค่ะ นุชก็คือไม่ยอมให้ใครมาหลอกค่ะ ก็คือทานเองด้วยค่ะ เพราะว่าเข้าสู่วัย สี่สิบ บวกแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ไม่อยากให้มีปัญหาทั้งในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยทานเองด้วยค่ะ ก็ผลลัพธ์ดีค่ะ ก็เลยสามารถแนะนำคุณลูกค้าได้อย่างเข้าใจเลยค่ะ